และเลิกดียามดีขณะรุ่งขณะดีรุ่งดีมงคลดีเลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลยใช่ไหมตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยว <c oughs> ตกลงแล้วอะไรเกี่ยวละ่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไร <c oughs> ตัวเราตัวเราทำอะไร เราทาอะไรกุศลหรืออกุศลกุศลน <c oughs> นะสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเชา้ชาเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นเห็นนะดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมาจำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหม ต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหมไม่ต้องโยมต้องกลับมาทำอะไรกายสุจริตวจีสุจริตมนโนสุจริตตั้งใจรักษาสินห้าเวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ทำเลย แต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะเวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมาก็อยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีนะ ดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะด,ดีรุ่งดีได้เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่